12 ข้อควรรู้ก่อนคุณจะซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้า ดูคลิปนี้จบรับรองซื้อสกูตเตอร์ like a pro ครับ ไปดูกัน สวัสดีครับมาพบกับผมภูมิที่ Channel MONOWHEEL อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าวันนี้นะฮะเราไม่ได้มารีวิวสกูตเตอร์ไฟฟ้าอย่างปกติที่เราทำกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเข้าสู่วงการสกูตเตอร์ไฟฟ้าฮะโดยการมาดูกันว่าเวลาเราจะเลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้าสักคันหนึ่งนะฮะเราต้องดูอะไรบ้างนะฮะวันนี้ผมจะพาไล่ทีละข้อเลยครับไปดูกันไปสำหรับข้อแรกนะครับอย่างที่1เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับคือเราต้องถามตัวเราเองก่อนนะฮะว่าเราอยากได้สกูตเตอร์ไฟฟ้าสักคันหนึ่งเนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับเพราะว่าหลายคนนะฮะเอาไปใช้หลายอย่างมากอย่างเช่นบางคนเอาไปเดินทางนะครับบางคนพกพาไว้หลังรถบางคนเอาไปขี่เล่นชิวๆในหมู่บ้านเฉยๆนะฮะซึ่งข้อนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆเพราะว่ามันมีผลต่อการเลือกสเปคนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่พลาดไม่ได้เลยนะฮะก็คือใครเนี่ยเป็นคนขี่อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่หนัก 80 นะครับผมการที่เราเลือกเนี่ยมันมีผลต่อระยะทางในการขับขี่ต่อชาร์จนะครับน้ำหนักสกูตเตอร์ที่เรายกได้นะครับเอาคนน้ำหนัก 40 มันก็จะขี่ได้ไกลหน่อยนะฮะยกของได้หนักน้อยกว่าหน่อยนะครับดังนั้นข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญและอย่างสุดท้ายนะฮะคือเราไปขี่ที่ไหนนะฮะการที่เราขี่แถวหมู่บ้านกับการที่เราไปขี่ในเมืองเนี่ยอันนี้ก็คนละอย่างดังนั้นข้อแรกตอบกันครับว่าคุณจะเอาไปทำอะไร สำหรับเรื่องที่2นะฮะจริงๆแล้วเป็นเรื่องของแบตเตอรี่แต่ว่านะครับมันไม่ใช่แบตเตอรี่ซะทีเดียวครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะโยงมาที่ราคาก่อนเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเป็นต้นทุนสำคัญหลักของสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งเวลาลูกค้าดูการใช้งานเสร็จปุ๊บจะจำมาราคาเลยนะครับซึ่งผมอาจจะบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วราคาเนี่ยอยากให้ดูเรื่องของแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่ที่คุณกำลังเลือกเนี่ยเป็นอะไรส่วนใหญ่ในท้องตลาดสกูตเตอร์ราคาหลักพันกว่าบาทเนี่ยที่ลูกค้าอาจจะมีหลงมาถามบ้างนะครับว่าเอ้ยทำไมตัวนี้มันถูกจังเพราะมันใช้แบตเตอรี่แบบกดตะกั่วนะครับซึ่งหน้าตาประมาณนี้นะครับถ้านึกไม่ออกอาจจะดูแบตมอไซค์ก็ได้นะครับซึ่งแบตเตอรี่ประเภทประมาณนี้มันใช้งานได้ไม่นานนะครับอายุการใช้งานสั้นแต่จะมีราคาถูกและน้ำหนักมากนะครับผมซึ่งแบตเตอรี่ของสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ดีเนี่ยควรจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ดีกว่ามีการชาร์จ cycle ที่สูงกว่าก็คือกว่ามันจะเสื่อมเนี่ยอายุมันใช้งานได้นานกว่ากันมากๆนะครับผมแล้วก็ในการใช้งานเนี่ยมีน้ำหนักที่เบานะครับทำให้เราพกพาสะดวกนะครับผมดังนั้นการเลือกแบตเตอรี่เนี่ยเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะนอกจากแบตเตอรี่ไม่พอนะครับเรายังต้องดูในเรื่องของแบรนด์ของแบตเตอรี่ด้วยนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันใช้แบรนด์อะไรนะครับเพราะว่าแค่บอกว่าลิเธียมลิเธียมเนี่ยมันยังมีอีกหลายอย่างมากๆทั้งขนาดของแบตนะครับทั้งยี่ห้อสารข้างในนะครับจริงๆมันมี detail ที่ลึกกว่านั้นอย่างต่อมาแบตเตอรี่ลูกเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอแบตเตอรี่ไอ้ฟ้าๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างเพราะว่าข้างในของแบตเตอรี่เนี่ยยังมีสิ่งนี้ สิ่งนี้เรียกว่า BMS BMS คือ Battery Management System BMS เนี่ยอธิบาย ง่ายๆนะครับมันเป็นแผงวงจรที่เอาไว้ต่อกับแบตเตอรี่ก่อนที่มันจะชาร์จไฟเข้าแบตมันทำให้แบตเตอรี่เนี่ยปลอดภัยนะครับการที่เราไม่ชาร์จแบตเตอรี่แล้วมันไม่ overcharge นะครับหรือชาร์จเกินประจุที่มันควรจะได้รับ หรือว่าชาร์จไปแล้วเกิด heat หรือว่าการที่เราปล่อยแบตเตอรี่ทิ้งไว้นานๆเนี่ยประจุมันจะค่อยๆ คลายแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้จนแบตเตอรี่โวลต์มัน drop ไปจนถึงจุดที่มันไม่ควรจะ drop เนี่ยมันจะเกิดอาการแบตชาร์จไม่เข้า ถ้าแบตที่ไม่มี BMS เนี่ยมันจะเสื่อมไปเลย แต่แบตที่มี BMS ที่ดีนะครับมันจะเข้า sleep mode ซึ่งมันคนละอย่างกัน ดังนั้น BMS ก็จะเป็นอีกหนึ่งในจุดที่หลายๆ คนไม่ทราบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจ ในส่วนของอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะ add ไปในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นเรื่องของอายุหรือ charging cycle ของมันนะครับแบตเตอรี่แบบลิเธียมนะครับนับอายุการใช้งานเป็น cycle ไม่ได้นับเป็นจำนวนครั้งที่คุณชาร์จ สมมุติว่าเราชาร์จไปครั้งแรกแล้วใช้ 20%เนี่ยแล้วเราชาร์จไปจนเต็มนั่นไม่ใช่1 cycle นะครับนั่นเป็นแค่ 20%ของ cycle แรก การใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมส่วนใหญ่เนี่ยอายุการใช้งานจะอยู่ประมาณสัก 800ถึง1,000 cycle กว่าแบตจะเสื่อม ถ้าคุณไปเจอใครบอกว่าโอ้แบตคุณทนแบตผมใช้ได้ 2-3,000 cycle คิดว่าเป็นไปได้ยากมากๆนะครับอย่างเช่นข้างๆที่ผมแนบมาเนี่ยเป็นแบตเตอรี่เซลล์ของ Samsung Samsung เนี่ยยังเคลมไปแค่ 800 cycle ดังนั้นคุณเจอคนขายที่บอกว่าแบตเตอรี่ผม 2-3,000 cycle ผมว่าต้องเอ๊ะไว้ก่อน อย่างสุดท้ายแบตเตอรี่ถึง cycle ที่มันใช้ได้เนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะพังนะครับ มันแค่เสื่อมคำว่าแบตเสื่อมเนี่ยอาการมันจะเหมือนคุณใช้งานมือถือไปนานๆนะครับ มันจะแค่ใช้ได้น้อยลงจากสเปคที่มันเคยใช้ได้ จากเดิมใช้มือถือได้ทั้งวัน มันอาจจะไม่ได้ทั้งวัน นั่นคือความหมายของคำว่าแบตเสื่อม แบตเสื่อมกับแบตเจ๊งนี่คนละเรื่องกันนะครับ และนี่ก็คือเรื่องน่ารู้ของแบตเตอรี่ครับ เรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องของคำว่าแรงนะครับหลายๆคนนะฮะมาถึงปุ๊บสกูตเตอร์เนี่ยโหไม่เป็นไรขอแรงไว้ก่อนคำว่าแรงไม่แรงเนี่ยหลักๆมันก็อยู่ที่กำลังมอเตอร์นะครับแล้วก็อยู่ที่โวลต์ของแบตเตอรี่ที่มันขับออกมานะครับซึ่งโอเคสกูตเตอร์แรงอาจจะดีนะครับผมแต่ว่านะครับการที่เราเอาความแรงของมอเตอร์หรือวัตต์มาดูเป็นหลักเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราอาจจะลืมไปว่ากลับไปข้อ 1 เราเอามาใช้ทำอะไร การที่เราเลือกสกูตเตอร์แรงๆแน่นอนเนี่ยแรงๆอย่างนี้ก็มีนะครับมอเตอร์ 3,000 วัตต์ dual motor เนี่ยมันมีนะครับแต่ว่ามันแลกมาด้วยราคาที่แพงขึ้น ความร้อนที่มากขึ้น แบตเตอรี่ที่หมดไวขึ้น แล้วก็น้ำหนักเครื่องที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมดังนั้นการเลือกแรงไม่แรงอยากให้กลับไปดูที่ข้อ 1 ว่าจริง ๆ แล้วเราเอาไปใช้ทำอะไร แล้วก็ต้องดูให้ดีว่าเราเลือกมอเตอร์เนี่ยเราควรจะเลือกไซส์ไหน อย่างมอเตอร์ใน standard ตอนนี้นะครับผมเราจะเริ่มจากที่ 500 วัตต์ peak 500 วัตต์ peak เนี่ยก็อย่างรุ่น D18W ของ Segway Ninebot หรือว่า 600 วัตต์ 700 วัตต์อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้อยู่ใน range ที่คนทั่วไปเขาใช้กัน แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงพัน 1,500 2-3,000 วัตต์เนี่ยอันนี้จะเริ่มเป็นสกูตเตอร์สายแรงนะครับผมซึ่งนั้นเราก็ไปเลือกกันไป ดังนั้นคือการดูวัตต์ก็ดูแค่หลัก 500 600นะครับหรืออาจจะข้ามไปหลักพันอันนี้ก็ไปสายแรงแล้วว่ากันนะครับแล้วก็ดูว่าขับ 1 มอเตอร์หรือ 2 มอเตอร์นะครับซึ่งถ้าเกิดคนทั่วไปใช้ก็แนะนำเป็น 1 มอเตอร์ครับเรื่องที่4นะครับเป็นเรื่องของขนาดยาง ขนาดยางสำคัญยังไง อาจจะดูจากอินโฟกราฟิกตรงนี้ได้ ยิ่งยางเล็กนะครับยิ่งข้ามอุปสรรคได้น้อย ยิ่งยางใหญ่ขึ้นก็ยิ่งข้ามอุปสรรคได้เยอะ อุปสรรคที่เราพูดถึงคืออะไรนะฮะสมมติท่อ PVC นะครับท่อ PVC สมมุติเราเจอหนึ่งอันนี้คือยาง 8 นิ้วนะครับผมยาง 8 นิ้วเจอท่อ PVC ขนาดนี้มันก็ ก้อมแก้มนะครับข้ามได้แต่ว่าอาจจะสะดุดเล็กน้อยเทียบกับยาง10นิ้วนะครับเจอท่อ PVC แค่นี้มันก็จะบดข้ามไปเลยดังนั้นเนี่ยการที่เราเลือกยางใหญ่เราจะข้ามอุปสรรคได้ง่ายนะครับซึ่งเรารู้ๆกันนะครับว่าถนนในประเทศไทยมีอุปสรรคให้ข้ามเยอะแยะนะครับดังนั้นเนี่ยการเลือกยางเลือกใหญ่ดีแต่ล้อจะหนักตามถ้าอยากพกพาให้ไปเลือกล้อเล็กหน่อยซึ่งล้อเล็กหน่อยในที่นี้อาจจะอยู่สักประมาณสัก8นิ้วอาจจะเป็นล้อที่ผมจะแนะนำคือประมาณไซส์นี้ถ้าเล็กกว่า8นิ้วจากที่เราเคยใช้มารุ่นแรกๆของ MONOWHEEL Air อยู่ที่ 5.5 ถึง 6 นิ้วอันนั้นจะเรียกว่าเล็กไปหน่อยแล้วกันข้ามอะไรได้ค่อนข้างลำบากนิดนึงวันนี้ก็เป็นเรื่องของยางครับสำหรับเรื่องที่5นะฮะเป็นเรื่องของน้ำหนักครับเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยมีผลต่อการพกพาเป็นอย่างมากนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาสกูตเตอร์รุ่น D38U นะครับกับ P100S นะฮะลองมายกให้ทุกคนดูนะครับและนี่นะฮะก็เป็นสกูตเตอร์2รุ่นนะฮะที่น้ำหนักไม่เท่ากันเลยนะฮะ16 โลกับ33 โลนะครับผมแทบจะต่างกัน2เท่าการที่เราดูน้ำหนักสกูตเตอร์เนี่ยอย่างแรกที่ผมจะ concern กับไม่ใช่ตัวเลขนะครับกลายเป็นว่าเราไปใช้เนี่ยเรากะจะยกมันขนาดไหนถ้าผมกะเอาไปแล้วผมกะยกขึ้นฟุตบาทบ่อยๆนะครับสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากๆเลยคือมอเตอร์มันอยู่ข้างหน้าหรือมันอยู่ข้างหลังนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมอเตอร์มันอยู่หน้าเนี่ยน้ำหนักมอเตอร์มันเยอะนะครับมันจะถ่วงแล้วจะเป็นอย่างนี้เวลาเรายกเนี่ยมันจะลอยทั้ง2ล้อนะครับแต่ถ้าเกิดมอเตอร์มันไปอยู่ข้างหลังนะครับเช่นรุ่น Max นะครับผมเรายกขึ้นมามันเจอการนี้นะครับ หลังมันจะจมนะครับแล้วเราจะยกไม่ขึ้นซึ่งเราใช้ท่านี้บ่อยมากในการขึ้นฟุตบาทด้วยการฟึบ แล้วก็ขึ้นฟุตบาทไปเลยนะครับดังนั้นการดูน้ำหนักเนี่ย ผมจะดูเรื่องมอเตอร์ก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนถ้าต้องการจะยก ในส่วนของรุ่นที่น้ำหนักเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วอย่างรุ่นนี้คงไม่ได้กะยกอะไรบ่อยๆ agenda ที่ผมจะยกเนี่ยกลับกลายเป็นยกขึ้นหรือยกลงรถซะมากกว่านะครับดังนั้นเราก็ต้องดูว่ารถไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถยกมันขึ้นไหมนะครับอย่าง33โลผมหนัก80เนี่ยผมยกได้นะครับก็2มือแล้วก็ยกปุ๊บ มันก็เหมือนยก weight นะครับก็ถือว่ายังยกโอเคแต่ถ้าเกิดไปสักรุ่น GT นะครับอย่างรุ่นเนี้ยอันเนี้ยยกไม่ไหวแล้วนะครับเอาไว้น้องอย่าร้องดิ อันนี้มี security feature นะครับ โอเคต่อนะครับซึ่งอย่างรุ่น GT นะครับที่เป็นรุ่นที่มันหนักมากๆเนี่ยอันนี้ผมไม่สามารถอุ้มมันขึ้นมาได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องดูว่าเราหนักเท่าไหร่อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นคุณสุภาพสตรีนะครับรุ่นตัวนี้16โลก็จริงแต่อาจจะต้องยก2มือและอันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเริ่มหนักสำหรับสุภาพสตรีแล้วนะครับซึ่งถือว่า 13-16 โลเป็นน้ำหนักสกูตเตอร์ที่เราเจอได้ค่อนข้างบ่อยแต่นะครับแต่สมมุติว่าเราต้องการขี่แบบวิบากหน่อยลุยหน่อยขี่เร็วหน่อย 3-4-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การเอาสกูตเตอร์ตัวเล็กๆเนี่ยมาขี่ก็อาจจะไม่ค่อยดีมากมันทำให้ grip ที่มีต่อการเกาะพื้นถนนเนี่ยไม่ดีเทียบกับรุ่นอย่าง GT เป็นรุ่นที่หนัก50กว่าโลเนี่ยตัวนี้ผมเอามาขี่เนี่ยผมกลับ happy ว่ามันเป็นรุ่นที่รถหนักนะครับผมการเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีดังนั้นย้อนกลับไปข้อ1ครับเอาไปทำอะไรแล้วค่อยมาเลือกว่าน้ำหนักถ้าเลือกขึ้นฟุตบาทอย่าลืมดูว่ามอเตอร์มันอยู่หน้าหรือหลังเราจะไม่พลาดครับในส่วนของข้อที่6นะครับผมเป็นเรื่องของความนุ่มนวลในการขับที่คุณต้องการนะครับแน่นอนทุกคนอยากขับสกูตเตอร์ที่นุ่มไม่มีใครอยากมานั่งนับจำนวนร่องฟุตบาทของประเทศไทยแต่ชีวิตมันก็เลือกไม่ได้ความนุ่มของสกูตเตอร์มักจะ trade off แบบน้ำหนักของตัวเครื่องซึ่งสกูตเตอร์ที่เบา มักจะเป็นยางที่ขนาดเล็กหน่อย มอเตอร์น้อยหน่อย และอาจจะได้ยางตันวงแคบ การที่เราดูเรื่องของความนุ่มเนี่ยเราอาจจะต้องดูว่าเราจะ trade กับน้ำหนักมันขนาดไหน ในส่วนของการเลือกสกูตเตอร์ที่นุ่มเนี่ยอาจจะต้องดูในหลาย ๆ element นะครับ เช่น ยางเป็นยางอะไร เป็นยางลมหรือยางตันนะครับ มีโช้คไหมอ่ะมีโช้คคนส่วนใหญ่จะดูแค่ว่าโอเคมีโช้คจบนะครับ แต่ผมจะบอกว่าจากที่ผมลองสกูตเตอร์มาหลาย ๆ รุ่นเนี่ยคำว่ามีโช้คไม่ได้มีความหมายที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ เพราะว่าโช้คเนี่ยยังมีประเภทของโช้คอีก ไม่ว่าจะเป็นโช้คสปริง เป็น wishbone double wishbone การที่เราดูโช้คเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าให้มาลองก่อน ถ้าคุณต้องการสกูตเตอร์ที่มีโช้คจริง ๆ ดังนั้นการเลือกการนุ่มของการขับขี่เนี่ยควรจะดูน้ำหนักให้เป็นหลักก่อนแล้วค่อยไปดูเรื่องของความนุ่มครับ ในเรื่องที่ 7 เป็นเรื่องของยาง ในเรื่องของยางเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยการดูของเราเนี่ยจะง่ายมากๆ ยางตันกับยางลม ยางตันเนี่ยตรงตามตัวเลยคือมันไม่รั่ว คือมันไม่มีลมอยู่ข้างในเลยนะครับเป็นยางล้วนๆ ข้อดีไม่รั่ว ข้อเสียแข็ง เรื่องต่อมาก็คือยางลมก็ต้องเติมลมหน่อย ซึ่งยางเนี่ยก็อาจจะดูบางตัวนะครับ มันก็จะมีสารเคลือบหน้ายางทำให้ยางมันแข็งหน่อยนะครับทำให้มันรั่วยากหน่อย ซึ่งอย่างรุ่นตัวนี้ D38U อย่างเงี้ยมีสารเคลือบหน้ายางนะครับผมทำให้ยางมันโพลิเมอร์มันหนาขึ้นก็รั่วได้ยากหน่อย ดังนั้นก็เป็นการ weight เอานะครับว่าคุณต้องการยางที่ทนหน่อยไม่ต้อง maintenance หรือว่าจะเอายางที่เป็นยางลมนุ่มหน่อย แต่อาจจะเสี่ยงรั่วก็ประมาณนี้ครับเรื่องยาง สำหรับเรื่องที่ 8 ในเรื่องของ build quality แล้วก็ดีไซน์เรื่องนี้อาจจะสื่อสารผ่านทางวิดีโอได้ยากนิดนึงนะครับ เพราะเราอาจจะถ่ายแล้วเราไม่เห็นทุกเม็ดทุก detail ของมันนะ แต่ว่าทุกคนนะฮะอาจจะเคยเห็นว่า โอ้สกูตเตอร์ของฉันเป็น aviation grade นะครับอลูมิเนียมซึ่งตัวนี้มันก็ใช่แหละ แต่ของพวกนี้ต้องมาดูกันใกล้ๆ งานประกอบจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็การเลือกใช้ element ต่างๆ ในแต่ละ part ของมันเนี่ยเป็นยังไง การที่เราเลือกแฮนด์เนี่ยเป็นพลาสติกเนี่ยมันเหมาะจริงเหรอนะครับผมบางยี่ห้อเนี่ยใช้แฮนด์เป็นพลาสติก ถามว่ามันจะทนไหมอ่ะสมมุติว่าเราล้มมาสักครั้งหนึ่งแล้วแฮนด์มันกระแทกมันจะยังไง ดังนั้นการเลือกว่า part ไหนควรจะเป็นพลาสติก part ไหนเป็นเหล็ก part ไหนเป็นอลลอยอันนี้ก็สำคัญอาจจะต้องมาดูตัวจริงว่าผิวสัมผัสมันเป็นยังไงนะครับการเลือกใช้วัสดุมันดีไหมอันนั้นคือเรื่อง material นะครับในเรื่องต่อไปในเรื่องของ build quality เรื่องนี้ผมเห็นวิวัฒนาการมาอย่างยาวนานในประสบการณ์หลายปีที่ขายสกูตเตอร์มา คือเรื่องของชุดคอ ชุดคอสกูตเตอร์เนี่ยเราเจอมาตั้งแต่โหคอยอกแยกยอกแยกนะครับจนกระทั่งรุ่นหลังๆเนี่ยมันเริ่มแน่นจนแบบเนี่ย ขยับอย่างเงี้ยคือไม่มีอาการโยกนิดๆหน่อยๆให้เห็นเลย ถ้าเกิดสกูตเตอร์มันจอดนิ่งๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราโยกแล้วมันงอนแง่นงอนแง่นเนี่ยการที่เราขี่ไปเนี่ยแล้วมันจะโยกเนี่ยเราแทบจะคาดหวังได้เลยว่ามันจะเป็นแน่ๆการที่เราดูชุดคอสกูตเตอร์ที่ดีเนี่ยมีผลอย่างมากในการขับขี่นะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ใส่ใจไว้ตอนเลือกนะครับผมและเรื่องท้ายๆนะครับที่เราอาจจะมองข้ามไปเลย ซึ่งอันนี้ผมอาจจะยกตัวอย่างให้ได้บางเรื่องนะครับ เช่น การเก็บงาน การเก็บสายไฟเขาเก็บมาดีไหมเก็บมิดชิดหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะอย่างการเลือกน็อตอย่างเช่นน็อตของ Segway Ninebot เนี่ยมันจะมีสารกันคลาย ซึ่งจะเห็นได้จากลักษณะสีน้ำเงินน้ำเงินปลายน็อตซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะทำให้ น็อตเนี่ยไม่คลายตัวออกมานะครับในขณะที่เราขี่เพราะในการขี่มันจะมีการสั่นแล้วน็อตมันมักจะคลาย แต่ถ้าเกิดสกูตเตอร์ที่มีสารกันคลายน็อตก็จะคลายยากกว่าทำให้ข้อต่อต่างๆเนี่ยก็จะคงทนมากกว่านั่นเองครับในเรื่องที่9นะครับผมเป็นเรื่องของมาตรฐานต่างๆของสินค้า เรื่องนี้หาอ่านได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครเอามาพูดกันอย่างจริงจัง3มาตรฐานที่ผมอาจจะยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะครับก็จะเป็นมาตรฐาน IP rating มาตรฐาน CE แล้วก็มาตรฐาน UL ครับเดี๋ยวไปดูกัน ในส่วนของ IP rating เป็นในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น วิธีการอ่านง่ายๆนะฮะตัวแรกกันฝุ่นตัวที่ 2 กันน้ำซึ่งสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเรามักจะเจอแค่การกันน้ำนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะ test มาแค่นั้น ซึ่งเราก็จะอยู่ในรูป IP X ตึ๊ดๆเราก็จะเจอ IPX4 IPX5 X6 X7 X8 ว่าไป แต่ละเลขหมายความว่าอะไร ผมขออนุญาตยกแค่ 5 6 แล้วก็ 7 IPX5 คือกันฝุ่นไม่รู้เพราะเป็น X ไม่มีข้อมูลบอก X5 ตัวเลข 5 ข้างหลังเนี่ยแปลว่า low pressure jet spray นะครับแปลเป็นภาษาคนก็คือฝนตกพรำๆอ่ะมันทนได้ เบอร์ 6 ก็จะเป็น high pressure jet spray ฝนตกแรงๆ หรือมีน้ำมาฉีดๆเนี่ยมันทนได้ X7 คืออะไร จับจุ่มน้ำไปเลยครับ ลึกไม่เกิน 1 เมตรอยู่ได้ 30 นาที หรือถ้าเกิดเราไปเจอ X8 หรือถ้าเกิดอย่างดู iPhone ดูมือถือเงี้ยเราไปเจอ IP68 ถ้าลงท้ายเลข 8 ก็คือจุ่มน้ำได้เกิน 1 เมตร ได้มากกว่า 30 นาที เปรียบเทียบกันประมาณนั้น เวลาเราดู IP rating เนี่ยก็จะเป็นการบอกได้อย่างดีนะครับว่าจริงๆ build quality ของเครื่องนั้นน่ะเป็นยังไง มีความกันน้ำได้ประมาณไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยว่าคนที่มาเคลมน่าเชื่อถือมากขนาดไหนเท่านั้นเอง อย่างตอนนี้ฝนจะตกก็หวังพึ่ง IP หน่อยแล้วกันนะ <laughs> ในส่วนของเครื่องหมายต่อไปนะครับผมก็คือเครื่องหมาย CE นะครับจริงๆ CE เนี่ยเราเจอค่อนข้างบ่อยนะเป็นเครื่องหมายที่รับรองถึงความปลอดภัยนะครับของสินค้าแล้วก็ความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมนะครับของยุโรปสินค้าที่เข้าไปขายในยุโรปได้เนี่ยก็จำเป็นต้องมีเครื่องหมาย CE เครื่องหมายสุดท้ายนะครับก็เป็นเครื่องหมาย UL นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่เคยดูรีวิว MONOWHEEL เนี่ยอาจจะเคยเจอบ้างนะครับผมกับ UL หรือว่า Underwriter Laboratory เป็นเอกชนที่เขาบังคับนะครับในการนำสินค้าประเภท Light Electric Vehicle เนี่ยเข้าไปสู่สหรัฐอเมริกาถามว่าทำไมนะครับผมเนี่ยผมปริ้นมาเผื่อเลยนะครับ คือมี Consumer Product Safety Commission นะครับออกมาประกาศของอเมริกานะครับบอกว่าเราจะนำ Self Balance Scooter นะครับผมเข้าไปในอเมริกาเนี่ยจะต้องผ่าน UL 2272 ก่อน มาตรฐานนี้มันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ในวงการสกูตเตอร์ไฟฟ้า เราเจอกัน 2 เลข 2271 และ UL 2272 นะครับผม UL 2271 เนี่ยเป็นตัว standard ที่บอกว่าแบตเตอรี่ข้างในก็คือไอ้ก้อนนี้มีความปลอดภัย ในส่วนของ UL 2272 เนี่ยจะพูดถึง UL ของทั้งตัวเครื่องนะครับผมซึ่งมาตรฐาน UL เจอหลายที่ข้างกล่องก็มีสำหรับสกูตเตอร์รุ่นที่มีหลัง charger ก็มีเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมาตรฐาน UL เนี่ยต้อง consider นะครับถ้าท่าน concern หรือว่าท่านต้องการความปลอดภัยของสินค้านะครับผม มาถึงเรื่องที่ 10 กันแล้วก็เป็นเรื่องของฟีเจอร์เสริมและแอปพลิเคชัน เรื่องนี้เนี่ยหลายคนให้ความสนใจหลายคนก็อาจจะข้ามไปเลย แต่ว่าจริงๆ อยากให้ลองฟังดูก่อน อย่างเช่นฟีเจอร์ regenerative braking นะครับหรือว่าในการปั่นไฟกลับเข้าตัวเครื่อง บางครั้งเนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มระยะทางได้เล็กๆ น้อยๆ จากการที่มันมีไดนาโมปั่นไฟกลับเข้ามาชาร์จไฟที่แบตเตอรี่ หรือต่อมานะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เราหลายๆครั้งปรับได้จากทางตัวแอป เช่น Cruise Control ในการล็อกเครื่องนะครับผมหรือว่าการเปลี่ยนสีไฟต่างๆ แต่ว่าในเรื่องของแอปเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เน้นย้ำแอปของสกูตเตอร์เนี่ยบางตัวต่อค่อนข้างยากก็ลองดูหน่อยว่าเวลาที่เราเลือกซื้อสกูตเตอร์แล้วเราเจอสกูตเตอร์ที่เราต้องการแอป แต่ว่าจริงๆเวลาเราต่อเนี่ยมัน pairing กันเจอจริงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆของเรื่องแอปครับผมสำหรับในหัวข้อที่ 11 ในเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะครับหรือว่า accessory นะครับในเรื่องที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องของหมวกกันน็อกที่ใครๆก็รู้ว่าควรจะใส่ แต่ว่าเราจะพูดถึงนี่เลยฮะโซ่ล็อกครับ โซ่ล็อกเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากนะฮะเรื่องบางเรื่องที่คนมักจะลืมเนี่ยคือเราจะเอาโซ่ล็อกไปยังไง โซ่ล็อกที่ดี ซึ่งอันนี้เป็นอุปกรณ์ accessory เสริมจาก ninebot มันจะใส่กับตัวเครื่องไว้ได้เลย แล้วโซ่เนี่ยจะอยู่อย่างนี้ ข้อดีคือเราจะไม่ลืมเอาโซ่ไปนะครับ อุปสรรคมากที่สุดที่ผมเจอนะครับไปถึงเซเว่นลืมเอาโซ่ไป การที่เรามีโซ่ติดอยู่อย่างนี้เนี่ยมันทำให้เรา ไปไหนก็ได้และมีโซ่ตลอดเวลา และอย่างที่ 2 เกี่ยวกับโซ่ล็อก เราจะรู้ได้ไงว่าสกูตเตอร์เราจะไปล้อมโซ่ยังไง ถ้ามันมีแค่นี้แล้วเราล้อมไม่อย่างนี้ เครื่องก็สามารถโดนเอาออก แล้วก็เอาโซ่ทิ้งไว้แต่สกูตเตอร์หายไปได้อยู่ดี แต่สกูตเตอร์ที่ดีควรจะมีรูสักรูหนึ่งที่เราคล้องไว้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น trick ในการเลือกดูอีกอย่างหนึ่งดังนั้นโซ่ล็อกฝากไว้ 2 เรื่อง อุปกรณ์ต่อมาเป็นเรื่องของเบาะหลายๆคนถามหาเบาะซึ่งเบาะเนี่ยไม่ได้หายากอะไร แต่ว่าเบาะที่ดีเนี่ยควรจะ firm แล้วก็นุ่ม ในเรื่องของเบาะตัวนี้อย่างตัวนี้มันจะมีก้านข้างหลัง 2 อัน เป็นเบาะที่ firm กว่าแบบที่เราเคยได้มาแต่ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยดูแต่ก่อนมันจะมีก้านเดียวนะครับ ซึ่งเบาะประเภทนั้นก็อาจจะงอนแงนงอนแงนนิดนึง ดังนั้นในการนั่งก็อาจจะไม่สบาย ตัวเบาะอาจจะไม่หนานะครับ อันนั้นก็อาจจะลองดูนะครับผมว่าเบาะแบบไหนที่เหมาะกับท่าน อย่างที่ 3 ซึ่งเป็น accessory ที่เรา customize ขึ้นมาเองเนี่ย ตัวนี้ในบ้านเราเรียกว่าล้อน้อย ล้อ 2 อันนี้ ตัวล้อน้อยหรือ extension wheel เนี่ยเป็นอุปกรณ์เสริมที่ดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการเดินทางในทางสาธารณะ เช่น BTS MRT ตัวนี้มันทำให้เราสามารถลากเข้าไปได้ในตอนที่เราเจอคนเยอะๆทำให้เราสามารถลากขึ้นรถไฟฟ้าได้ แล้วมันสามารถตั้งได้ การที่มันตั้งได้มันก็ทำให้เวลาเราไปใช้งานจริงเราไม่เกะกะนะครับไม่ต้องมาคอยพะวงมันตลอดเวลา และอีกข้อหนึ่งคนที่อยู่ในคอนโดมีพื้นที่จำกัดการที่สกูตเตอร์สามารถตั้งได้ชาร์จได้ มันทำให้เราเก็บง่ายขึ้น ไม่ต้องไปวางเกะกะในห้องพื้นที่เล็กๆ 20 ไปปลายๆ30 ตารางเมตรอย่างเงี้ยมันทำให้การใช้งานสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ในเรื่องสุดท้ายคงเป็นเรื่องอะไรไม่ได้นอกจากเรื่องของประกันครับ ในการที่เราซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยซึ่งมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เราต้องมั่นใจได้นะครับว่ามีคนสามารถ take care มันได้ถ้าเกิดมันมีปัญหานะครับแบตเตอรี่ต้องเปลี่ยนยางต้องเปลี่ยน หรือว่าอาจจะเกิดอาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า อาการพวกนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะครับเราก็ต้องดูว่าผู้ให้บริการหรือผู้ขายเนี่ยมีบริการซ่อมได้หรือไม่นะครับและเขามีอะไหล่พร้อมไหมนะครับอย่างเช่นของเราเนี่ยก็อาจจะมีอะไหล่หน้าตาประมาณนี้ก็โดนส่งมาจากโรงงานนะครับ spare part ทิ้งเอาไว้ ก็ทำให้เราสามารถ supply อะไหล่ให้กับลูกค้าได้ในทันที อย่างต่อไปเงื่อนไขการรับประกันก็สำคัญเช่นเดียวกัน บางเจ้าหรือว่าการบอกแบบเปล่าๆผ่านๆก็อาจจะประกัน 1 ปีจบอาจจะดอกจันเล็กๆไว้ว่าแบตเตอรี่ 6 เดือนนะซึ่ง ของพวกนี้ก็ดูให้ละเอียดนะครับว่าจริงๆแล้วเขาประกันอะไรกี่ part part ไหนประกันเท่าไหร่ อย่างเช่นสกูตเตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวตัวนี้จริงๆเหมือนกันแล้วประกันมอเตอร์ 2 ปีแบตเตอรี่ 1 ปี ดังนั้นก็ดูให้เคลียร์ว่าเราต้องการประกันยังไงบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็น trick ในการดูประกันครับนอกจากเราจะดูในเรื่องของเงื่อนไขการประกันนะครับการที่เราจะส่งมาซ่อมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนื่องจากว่าสกูตเตอร์ไม่ได้มีศูนย์ซ่อมเหมือนร้านมอเตอร์ไซค์ที่แบบมีทุกเมืองทุกอำเภอ การซ่อมในปัจจุบันเนี่ยยังเป็นการส่งกลับมาที่ศูนย์บริการเพื่อซ่อม อย่างเช่นของศูนย์ MONOWHEEL เนี่ยเรามีบริการเรียกขนส่งไปรับถึงที่ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าเตรียมไว้แค่สกูตเตอร์ที่เสียแล้วก็กล่อง หลังจากนั้นเราจะมีทีมที่คอย coordinate เรียกขนส่งไป pick up กลับมาที่ศูนย์แจ้งอาการ ดังนั้นของพวกนี้อาจจะต้องดูให้รอบคอบนะครับว่าสมมติเวลาเสียเราติดต่อเขาได้ไหม เราจะส่งไปให้เขาได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าบางชิ้นก็เล็กบางชิ้นก็ใหญ่ การที่มีขนส่งที่ดีคอยรองรับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับ และนี่นะครับก็เป็น 12 ข้อที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะฮะในการเลือกซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าสักคันนะครับแต่ว่านะฮะผมก็ยังเชียร์นะครับให้ทุกท่านเนี่ยมาลองดูตัวจริง เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เราไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความนุ่มที่เราอยากได้คุณภาพที่เราอยากได้ การบิ้วของมันเก็บงานเรียบร้อยขนาดไหน ดังนั้นก็อยากให้มาลองตัวจริง อย่างเช่นที่ศูนย์บริการของ MONOWHEEL นะซึ่งตอนนี้เรามีพื้นที่ทดลองมากมายนะฮะตามจุดบริการที่เป็นสนามโกคาร์ทนะแล้วก็เรามีตัวแทนห้างร้านต่างๆ ที่อยู่ในห้างตอนนี้เรามีครบทุกภาคในประเทศไทยแล้ว สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมสามารถเข้าไปนะก็กดเลือกภาพแล้วก็ดูรุ่นที่ท่านต้องการนะครับติ๊กข้างๆได้เลยว่าอยากดูรุ่นไหนเราจะกรองมาให้ว่าร้านไหนบ้างนะครับมีรุ่นที่ท่านต้องการจะไปดู และอย่างสุดท้ายนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสามารถ add ไลน์มาคุยกันได้ที่ไลน์ @monowheel หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 02-107-2993 เรามีทีมงานคอยตอบคำถามของท่านตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนทุกวันไม่มีวันหยุดยังไงหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านครับ ยังไงก็สามารถกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้เพิ่มเติมนะครับ หากเรายังให้ข้อมูลอะไรท่านไม่ครบสำหรับวันนี้ผมภูมิไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ